สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูทานเล่นค่ะ นมอบชีสนั่นเองนะคะ ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แล้วก็จะทำจากนมโรงเรียนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการใช้นมโรงเรียนนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ฉะนั้นเราจะต้องใช้นมโรงเรียนประมาณ สองกล่องครึ่งค่ะ เพราะว่านมกล่องหนึ่งจะมี สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ฉะนั้นเราต้องใช้ สองกล่องครึ่งนะคะ เพื่อจะได้ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากใส่นมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยไข่แดงนะคะ ใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ สองฟองค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใช้ประมาณ สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เชดดาร์ชีสนะคะ เชดดาร์ชีสจะใช้ประมาณ สองแผ่นค่ะ ฉีกใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ วัตถุดิบเราจะมีแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตีให้เข้ากันค่ะ ตีจนทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้ชีสละลาย น้ำตาลละลาย แป้งเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะตอนนี้นะคะ ทุกอย่างก็เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวชีสก็ละลายเรียบร้อยแล้ว เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราจะนำไปตั้งไฟกันค่ะ พอตั้งไฟนะคะ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ตีเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าเนื้อนะคะ เนื้อชีสของเรานมชีสของเราจะเหนียวค่ะ นี่ค่ะ พอเราเริ่มกวนไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อของเขาก็จะเริ่มเหนียวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ กวนไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาเหนียวได้ที่ค่ะ เราก็ดับแก๊สนะคะ พร้อมไปใส่ที่พิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ที่ปุ๊กจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะคือกล่องธรรมดานี่แหละค่ะ เป็นบล็อกกล่องธรรมดานะคะ ก่อนที่เราจะเทลงไปนะคะ เราต้องรองด้วยกระดาษไขก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเทเขาออกมานะ มันจะเทยากนะคะ มันจะติดกล่องแล้วเวลาแกะจะแกะลำบากนะ ถ้าใครไม่มีกระดาษไขก็เป็นพวกแรปหรือว่าถุงพลาสติกรองหน้าก่อนก็ได้ค่ะ จัดเตรียมกล่องเรียบร้อยนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็นำนมชีสของเรานะคะ มาเทใส่พิมพ์ของเราเลยค่ะ พอเทใส่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่ในตู้เย็นเพื่อให้เขาเซ็ตตัวประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ก่อนจะนำไปเข้าตู้เย็นนะคะ ก็เคาะๆให้เขาแน่นๆนิดนึงนะคะ จัดรูปทรงให้เขา สม่ำเสมอนิดนึงนะคะ พอพร้อมแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ในตู้เย็นได้เลยค่ะ สามถึงสี่ ชั่วโมงให้เขาเซ็ตตัวให้เขาแข็งตัวดีก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาก็ผ่านไป สี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ นมชีสของเรานะคะ ก็แข็งเซ็ตตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปอบกันแล้วค่ะ นี่นะคะ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะเด้งๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกจากพิมพ์กันนะคะเนื้อสัมผัสของนมชีสเรานะคะ ต้องแข็งพอสมควรนะคะ แต่ไม่ได้แข็งโป๊กนะคะ แข็งแบบเด้งได้นะคะ ยืดหยุ่นหน่อยนะ คว่ำเลยค่ะ แล้วเราก็เอากระดาษไขของเราออกนะคะ หลังจากที่เอากระดาษไขออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่แดงที่เราเตรียมไว้อีกสองฟองนะคะ มาใช้งานค่ะส่วนอีกครึ่งหนึ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดเรายังไม่ทาน เราสามารถนำไปแช่ตู้เย็นได้อีกนะคะ เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ เราค่อยเอามาทอดกินอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะครั้งนี้เราจะทอดแค่ครึ่งเดียวพอค่ะ มาค่ะ เรามาทำกันต่อเลยนะคะ ไข่แดงนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็มาตีให้แตกนะคะพอตีไข่แดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาไข่แดงตัวนี้ล่ะค่ะ มาทาบนนมชีสของเรานะคะ เพื่อให้สีสวยนะคะ แล้วก็น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะทาไข่แดงให้ทั่วๆเลยนะคะเมนูนี้นะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ หอมชีสมากเลยค่ะ เวลาย่างนะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะเหมือนเต้าหู้เลยเนาะ พอหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาไล่ทาไข่กันอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้ไข่แดงของเราทั่วถึงทุกๆชิ้นนะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำนมชีสของเราแต่ละก้อนนะคะ มาทาไข่แดงให้ทั่วค่ะ พอทาไข่แดงให้ทั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่ในในตะแกรงนะคะ ในตะแกรงหม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเองค่ะ ทาทุกชิ้นเลยนะคะ ทาให้ทั่วๆเลยนะ ปุ๊กลืมบอกไปนะคะ ตะแกรงหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แต่ละคนจะมีรูใช่ไหมคะ ควรที่จะเอากระดาษไขนะคะ หรือว่าจะเป็นแผ่นฟิล์มกันความร้อนนะคะ มาวางรองตะแกรงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้นมชีสของเรานะคะ ไปติดอยู่ที่ตะแกรงนะ วางรองไว้หน่อยก็ดีนะคะ เมนูนี้นะคะ ทานร้อนๆนะคะ เนื้อนมชีสของเราจะเหมือนคัสตาร์ดเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขาเย็นและเซ็ตตัวนะคะ ก็จะกินเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ อร่อยทั้งสองแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะทานร้อนหรือว่าทานเย็นค่ะตอนนี้ก็ทาทุกชิ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่แดงเรายังเหลือค่ะ มาทาที่ข้างหน้าอีกหน่อยนึงนะคะ ทาเยอะได้ไม่เป็นไรนะ ยิ่งทาเยอะเวลาหน้าไม่ไหม้นะคะ มันจะยิ่งสวยค่ะ น่าทานมากค่ะ อันนี้ปุ๊กก็จะเอาแผ่นฟิล์มนะคะ กันความร้อนนะคะ มาวางรองนะ เพราะถ้าไม่งั้นไม่วางรองนะคะ บอกเลยว่า นมชีสของเราติดตะแกรงแน่นอนค่ะ เพราะเวลาเขาร้อนๆนะคะ เขาจะแกะตัวออกจากตะแกรงยาก ฉะนั้นเราต้องมีอุปกรณ์เสริมวางรองนะ เอาละค่ะ ทาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ ปุ๊กจะใช้ความร้อนนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ส่วนเวลานะคะ จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลา สิบสาม นาทีนะคะ สวยเลยค่ะ ดูน่าทานเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดมาแล้วสียังไม่ได้แบบนี้นะคะ สามารถนำเข้าเตาอบต่อได้อีก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ก็กะดูนะ เพราะว่าหม้อแต่ละคนความร้อนไม่เท่ากันนะคะ ดูสิ น่าทานไหม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปใส่จานกันได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ นมอบชีสของเราทำไม่ยากเลยนะคะ ด้วยความที่เขาร้อนนะ เรายังหยิบเป็นชิ้นเป็นชิ้นไม่ได้นะคะ ปุ๊กก็จะยกทั้งแผ่นฟิล์มขึ้นมาเลยค่ะ ถึงได้บอกว่าเราต้องมีตัวช่วยคือแผ่นฟิล์ม หรือไม่ก็เป็นกระดาษไขรองหน้านะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะ หยิบช้อนส้อมมาจิ้มทานได้เลยค่ะ ใครชอบทานร้อนๆ เนื้อจะเหมือนคัสตาร์ดนะคะ ถ้าเกิดใครชอบทานเย็นนะคะ จะเนื้อสัมผัสอีกแบบหนึ่ง อร่อยทั้งสองแบบค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ